สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมา ชมนก นี่นะจ๊ะนก ในช่วงนี้เราก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ก็เป็น เสือนะจ๊ะ เป็นเสือ เนี่ยจ้ะตัวใหญ่ๆ ยังหาไม่เจอเลยจ้ะ เดี๋ยวไปชม เดี๋ยวเดินไปดูแต่ว่าจะได้ไหม ตัวใหญ่มากเลยจ้ะเนี่ยจ้ะ เอามาชมเขาก็มีเสือ แล้วเขาก็มีนกจะมีนกหลายๆชนิด นกแก้วจ้ะนกแก้ว เนี่ยเสียงดังเลย ดูเขาทำรั้วสิจ๊ะ จริง อ๋อ ฮัลโหลฮัลโหลจอน นี่จ้ะ เดี๋ยวพาชมเสือกันเลยจ้ะ เสียงนกก็โอเคอยู่ สวัสดีมีความสุขทุกทุกท่านทุกๆคน สวัสดี สวัสดี มีความสุข ทุก อะไรนะ สวัสดีมีสุขครับเฮงเฮงปังปังครับ ขอบใจน้องเขยไอซิ่งสวัสดีจ้าไอซิ่งไอซิ่งก็ให้ใจกอดกอดมาสองดวง ก็ ให้หัว Wi-Fi มาให้ช่วยมา ยังไม่เจอเสือเลยจ้ะ พี่รอน Can you see the tiger?
Yes.
Yeah.
Out and arm and walking about.
Oh. Did he see there? Did he out?
Yeah, you see the one up on top of the thing there.
Yeah. ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ไปชมกันเลยจ้า ไปชมเสือกันเลยจ้ะพี่รอนบอกว่าเห็นแล้ว โอ้ยดูดูเลย ดูเขาล้อมรั้วสิจ้าแน่นหนามาก นี่จ้ะ อ๋อ เสืออังกฤษ แล้วนนจ้ะเพื่อนๆเห็นไหมเดินอยู่โน่น ไกลๆนู่นนะจ๊ะเสือที่นี่หาชมยากจ้ะ ก็ไม่เหมือนสวนสัตว์ที่เมืองไทยที่เมืองไทยสวนสัตว์มีสัตว์เยอะแยะเลยจ้ะ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้วใกล้แล้วนี่นี่เห็นอยู่ไกลๆนี่จ้ะเพื่อนๆเสือตัวผอมๆโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นได้เจอเสือ นี่แหละจ้ะเขาก็มีน้ำ มีน้ำแล้วก็มีบ้านจ้ะบ้านของเขานั่น อยู่อย่างดีเลยนี่จ้ะ
There's another one underneath as well.
นี่จ้ะ
There's one, I think. Or one asleep over there as well.
โอ้ย ใครภาพสั่นอ๋อภาพสั่น สงสัย Wi-Fi ไม่แข็งตัวขอโทษจ้ะ ภาพเบลอๆสงสัยเน็ตไม่แรง ใช่แล้วจ้ะ ไม่ชัดครับ ระวัง เสือครับจ้ะขอบคุณจ้ะ นี่จ้ะ ภาพ How the picture on
Oh yeah, but
Let me see. Yeah.
It will make him
yeah,
โอ้ภาพ
better, won't it? At the minute though, I think Harry's a little bit sad about the
เดี๋ยวไปดูเสือ ไปดู เสือก่อนจ้ะ
tree.
เดี๋ยวไปดูเสือก่อน เดี๋ยว ขึ้น ไปข้างบนนั่น
Oh, good boy, Ben, but he doesn't want it, so thank you. Oh, good boy, thank you.
นี่จ้ะ
It does make Harry better. Come on. Let's go.
นี่จ้ะ
Yeah.
มันเจอคนนะจ๊ะเพื่อนๆก็เลยต้องหลบเขาขอโทษจ้ะ เขามีที่ให้ปิกนิกด้วยนะจ๊ะเนี่ยจ้ะปิกนิก ปิกนิก ปิกนิกนั่งดูเสือจ้ะ <laughs> นั่งดูพี่รอน เสือผู้หญิง นี่เสือ เสือผู้หญิง <laughs> พี่รอนไม่เข้าใจ <laughs> พี่รอนไม่เข้าใจ
No.
ไม่เข้าใจ คิดเราว่าเขาเสือผู้หญิง เขาคิดว่าจะขอตังค์ <laughs> ฉันเรียกคุณว่าเสือผู้หญิงไม่เข้าใจ ไม่รู้
ไม่รู้สิ yeah ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ ขอบคุณไอซิ่งนะจ้าที่บอกว่า love จ้า ขอบคุณ5 ล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้นะจ้านู่นนะจ้าจ้าเสือเนี่ย เห็นไหมจ้าเพื่อนๆนี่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  นี่ เห็นแล้ว เดี๋ยวจะซูมให้ชม ได้ไหมอุ้มไม่ได้อุ้มได้ได้อยู่จ้ะได้อยู่ได้อยู่ นี่ นี่จ้ะ นี่ เลย นี่จ้ะ เสือ เขานี่ ได้แค่นี้จ้ะ ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะตัวใหญ่เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่เหมือนกัน ขอโทษสำหรับภาพด้วยนะจ๊ะ ภาพมันไม่ชัดจ้ะ ขอโทษด้วยจ้ะ ก็มาพามาชมแล้ว เสือที่นี่ เสือที่ประเทศอังกฤษ แล้วเขาก็ ตัวผอมจะไม่อ้วน คงจะให้อาหารไม่เยอะมั้ง ส้มว่านะ เนี่ย ระวังเสือครับ ขอบคุณจ้า นี่จ้ะ ขอโทษสำหรับภาพอีกครั้งหนึ่งจ้า นี่จ้ะก็ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ Tiger Tiger สวัสดีจ้าแม่กาว แม่กาวก็บอกว่าสวัสดีป้าส้ม สวัสดีจ้าแล้วก็สวัสดีไอซิ่ง สวัสดีสวัสดีไอซิ่งมาจ้ะแม่กาวกับลูกหกคนกับลูก ห้าคน นี่ dangerous tiger <laughs> ไม่ใช่ dangerous ขอโทษจ้ะ อ่านผิด What was that? What they call? What's that, Ron? ขอโทษนะจ๊ะ อ่านผิด
Hmm?
อ่าน What they call that one?
Bengal Tiger Talk, 11:45.
Bengal Tiger Talk.
Yeah.
<laughs> Sorry.
I'll tell you about the geese again.
อืม นั่นอันห่านจ้ะเพื่อนๆห่านบินเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมนี่ นี่ห่านบิน โอ้เยอะเลยจ้ะ เขาคงจะไปที่อื่นนั่นแหละ ดูสิ บินผ่าน อย่าร่วงลงมาตกลงในที่เสืออยู่นะ มันกินเรียบเลยนะ นี่จ้ะ บรรยากาศแบบนี้ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่บอกเยอะมาก เนี่ยจะพามาดูเสือ เสือเห็นไหมจ๊ะนี่เสือ นี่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  อยู่ไกลๆนู่นนะจ๊ะเขาไม่ให้เข้าใกล้ แค่มองไกลๆที่เมืองไทยเนี่ยสวนสัตว์เนี่ยดีมากเลยจ้ะ ได้เห็นสัตว์ใกล้ๆแล้วก็เยอะ แพงก็แพงก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็มองไม่ค่อยเห็นก็เห็นขนาดนี้ก็โอเคแล้ว เนี่ยจ้ะ ก็นับว่าบุญแล้ว ดูเขาทำรั้วสิจ๊ะ แข็งแรงมาก เหมือน Jurassic Park เลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ โอ้ยไดโนเสาร์ไม่ต้องออกมาแล้ว <laughs> เนี่ยจ้ะ แน่นหนามาก แล้วก็ ไฟมีไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะ มีไฟฟ้าด้วยเนี่ยจ้ะ เขาเรียกอะไรนะ ไฟฟ้าแรงสูงหรือยังไงเนี่ยจ้ะ ไปถ้าไปจับก็ช็อกนะจ๊ะ เนี่ย โอ้ยเจ้าเสือเอ้ย แม่กาวก็ให้หัวใจกอดกอดมาสองดวง แล้วก็ยกมือฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลแม่กาว แม่กาวกับโอ้ยดูสิ Tiger Tiger เสือก็ยังอยู่ที่เก่าจ้ะง่วงนอน ง่วงนอนอยู่โน่น นั่นจ้ะ ก็ขอบคุณ5 ล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ ที่อังกฤษเดี๋ยวนี้ใบไม้ก็เปลี่ยนสีจ้ะเนี่ยจ้ะเปลี่ยนสีก็เยอะอยู่ สีก็สวยมาก ก็น้องเสือก็อยู่ในเนี้ยจ้ะ อยู่ในนี้ก็มีบ้านให้อยู่มีน้ำให้เล่นเนี่ยจ้ะ ดีมากเลย นี่จ้ะ ภาพก็ไม่ค่อยชัดเดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปแล้วล่ะจ้ะถ้าภาพไม่ชัดก็สงสารเพื่อนๆนะจ๊ะ ขนาดภาพไม่ชัดเพื่อนๆก็ยังมา รับฟังและรับชม ดีมากเลยจ้ะก็ขอบคุณ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่รอน Thank you thank you พี่รอน แล้วก็ขอบคุณไอซิ่ง ไอซิ่งแล้วก็ขอบคุณน้องสาวน้องเขย แล้วก็ขอบคุณ แม่กาวกับลูก6คนนะจ๊ะที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าส้มจ้ะ แล้วก็ขอบคุณใครที่แอบๆนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าจ้า บ๊ายบายโชคดีมีความสุขจ้ะบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า